ตัว EndNote นะครับ มันจะมีอยู่ด้วยกัน 3 แพลตฟอร์ม 3 แพลตฟอร์มก็คือที่เรากำลังจะอบรมอยู่ตอนนี้เรียกว่าเป็นชนิด Desktop ซึ่งต้องติดตั้งโปรแกรมลงในเครื่อง โดยจะแยกออกเป็น 2 ระบบปฏิบัติการนะคือ Windows กับ Mac นะครับ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งเราเรียกว่าเป็น EndNote ออนไลน์ ทำงานผ่านเบราว์เซอร์ก็คือ Firefox Safari Google Chrome ตัวนี้ไม่ต้องติดตั้งลงในเครื่อง เปลี่ยนเครื่องใช้งานได้ตลอด แต่จำเป็นต้องมี การเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต นั้นเดสก์ท็อปทำงานแบบออฟไลน์ได้นะครับ ส่วนอันที่ 3 เป็น EndNote Mobile Application ซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ในระบบปฏิบัติการ iOS อันนี้จะมีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายเองก็คือ 10 เหรียญ แต่ถ้าเป็นออนไลน์ อันนี้เราบอกรับในส่วนที่เป็นเดสก์ท็อปเราก็ได้สิทธิ์ในการใช้ออนไลน์เต็มรูปแบบ ฟรีนะครับ 2 ปี 2 ปี ทีนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้โปรแกรมมาก่อนนะครับ โปรแกรมพวกนี้ว่า Reference หรือ Bibliography Reference Manager อย่างเงี้ยครับ หรือว่า Bibliography Manager Software เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแปลเป็นไทยเข้าใจง่ายๆ คือโปรแกรมจัดการทางบรรณานุกรมนี่แหละ ซึ่งที่เราใช้ในการอ้างอิงผลงานหรือบทความ อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ของ Clarivate Analytics ประโยชน์นะครับสำหรับโปรแกรมเนี่ย ถ้านำมาใช้ให้เป็นประโยชน์สูงสุด เราจะไม่ได้เก็บแค่บรรณานุกรมอย่างเดียว เราสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการรวบรวม หรือใช้ทบทวนวรรณกรรมได้ ตัวอย่างเช่น ช่วงเราทำบทที่ 2 หรือกำลังสร้างหัวข้อวิจัย ทำการค้นหาพวกงานวรรณกรรม งานวิจัย ปกติเราอาจจะเซฟแล้วก็อยู่ในเครื่องคอมจัดเป็นโฟลเดอร์ ซึ่งตรงนั้นมัน searchable ในเนื้อหาไม่ได้คือ search หาข้อมูลในเนื้อหาไม่ได้ แต่ใน EndNote เนี่ย ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้ทำบทความก็คือช่วงเตรียมตัวเนี่ย เราสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการรวบรวมได้ แล้วก็คัดแยกวรรณกรรมต่างๆ เป็นหมวดหมู่ได้ อันนี้จะเรียกว่าใช้ไม่ได้เป็นเรื่องของจัดการบรรณานุกรมอย่างเดียว ส่วนอันที่สองนะครับ จะลงมือทำก็คือทำวิทยานิพนธ์ทำบทความ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือในการจัดเตรียมต้นฉบับสำหรับงานวิชาการหรือวิทยานิพนธ์ นี้ EndNote รุ่นปัจจุบันนะครับ ที่เป็น EndNote Desktop เนี่ยที่เราใช้อยู่คือรุ่น 20 คือรุ่นล่าสุด ก่อนหน้านั้น X9 คือรุ่น 19 นะครับ ก็จะมีขั้นตอนตั้งแต่ดาวน์โหลดติดตั้ง ทีนี้เรามาดูขั้นต่ำก่อนสำหรับ Windows นะครับ แล้วก็เครื่อง Mac ขั้นต่ำสำหรับ Windows แล้วก็เครื่อง Mac Windows เนี่ยต้องใช้ตั้งแต่ Windows 10 ขึ้นไป เพราะฉะนั้นใครที่ยังใช้ Windows 7 ก็ต้องลดไปใช้รุ่น X9 หรือ X8 หรือ X7 ซึ่งอันนี้ไม่สามารถใช้กับในส่วนที่เป็นรุ่น 20 ได้แล้ว ส่วนคนที่ใช้เครื่อง 32 บิตนะครับ ก็ไม่สามารถใช้กับโปรแกรม EndNote รุ่น 20 ได้แล้ว เพราะฉะนั้นในรุ่นของ 20 เนี่ย ก็ต้องใช้ตั้งแต่เครื่องที่เป็น 64 บิตขึ้นไป อันนี้ก็จะเป็นพวก Hard Disk RAM นะครับ ก็คืออย่างน้อยต้อง 2 กิกขึ้น ส่วน Microsoft Word นะครับ ใครที่ใช้ Microsoft Word 2007 ใช้ไม่ได้ละ ขั้นต่ำต้องเป็น 2010 ส่วนถ้าเป็น Microsoft Word ที่เป็น Office 365 อันนี้ต้องใช้เป็นชนิดต้องติดตั้ง ก็คือชนิดอยู่ใน Desktop อย่างเดียว เป็น 365 on Web ก็คือใช้ไม่ได้นะครับ ต้องเป็น 365 ที่ติดตั้งอยู่ในเครื่องของเราก็คือเป็นชนิด Desktop นอกนั้นก็จะเป็นพวก Word Processor ชนิดอื่นที่ไม่ใช่ Microsoft Word ส่วนเครื่อง Mac นะครับ ก็จะเป็น Mac ที่เป็น OS ตั้งแต่ 10.14 10.14 หรือ 10.15 ขึ้นไป 10.15 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าในส่วนของ Mac อะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าตอนนี้เราใช้ OS อะไรนะครับ ก็คือปัจจุบัน OS ล่าสุดของ Mac เนี้ยจะเป็น Big Sur ก็คือ 11.2 ฉะนั้นในส่วนของ X20 ก็ยังมีปัญหากับในการติดตั้งกับ Mac ที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดก็คือ Big Sur 11.2 ดังนั้นตอนนี้ก็คือรอเรียกว่าเวอร์ชันย่อยของ 20 มาอีกครั้งหนึ่งครับ คือติดตั้งได้แต่มันก็จะมีปัญหานิดหน่อย แต่ในเรื่องของมันต้องการก็คือเป็น Catalina ยังได้ แล้วก็ถ้าเป็น Big Sur ก็จะมีปัญหาตรงนี้ครับ ก็คือเรื่องของการติดตั้งกับรุ่น 20 อันนี้คือในเรื่องของตัวโปรแกรม ว่ารองรับ OS แบบไหน ทีนี้พอเราทราบข้อมูลขั้นต่ำ ถัดมานะครับ ก็มาดูวิธีการเรียกโปรแกรม เดี๋ยวผมโปรยให้ก่อนนะครับว่า วันนี้มีหัวข้ออะไรบ้าง ก็คือเรียกโปรแกรม อันนี้ไม่ต่างกับรุ่นเดิม ส่วนที่จะต่างก็จะมีหน้าที่จะต่างก็คือตั้งแต่การสร้าง library แล้วก็การเปิด library เดิม ทีนี้เราจะพูดอย่างนี้นะครับ ใครที่ใช้เวอร์ชันเก่าที่เป็น library ตั้งแต่ x7 x8 จนถึง library ที่เป็น x9.2 ก็คือ x9.2 เป็นต้นลงมาเนี่ย ไม่สามารถเปิดด้วยตัว x20 ได้นะครับ เนื่องจากเวอร์ชันตั้งแต่ x9.0 x9.2 ลงไปเนี่ย มันยังรันด้วย 32 บิต แต่หลังจากนั้นเนี่ย เป็น x9.3.3 มันจะเปลี่ยนเป็น 64 บิตแล้ว ดังนั้นโปรแกรม EndNote ที่อยู่ในรุ่น 64 บิตขึ้นไปตั้งแต่ 9.3.3 Library จะไปเปิดด้วยรุ่นเก่าไม่ได้เหมือนกันนะครับ ส่วน Library ที่สร้าง ต่ำกว่า 9.3.3 ก็เปิดด้วย 9.3 จนถึง 20 ไม่ได้ แต่วิธีทำก็คือ เราสามารถเปิดก็คือเรียก Open Library กับรุ่น 20 เนี่ยครับ เสร็จแล้วมันก็จะถามว่ามันต้อง convert จาก library ที่เป็นเวอร์ชันเก่า ให้สามารถใช้งานได้กับตัวเวอร์ชันล่าสุดก็คือ 20 ทีนี้มีข้อแนะนำแบบนี้นะครับก็คือ ให้เรา backup library ตัวนั้นก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่า convert แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จมันจะเสียหายกลายเป็น library ตัวนั้นอะ damage ก็คือพังไปเลย ดังนั้นก่อนที่ผู้ใช้จะทำการย้าย library คือเปิดด้วยเวอร์ชัน20 ให้ทำการสำรอง library ที่อยู่ในเวอร์ชัน7 เวอร์ชัน x8 x9 ไว้ก่อน เสร็จแล้วค่อยมาเปิดให้มัน convert ดังนั้นไอ้ library ที่สร้างใหม่จะมีคำ converted ต่อท้าย ซึ่งจะเปิดตั้งแต่เวอร์ชัน9.3.3 ขึ้นไปจนถึงเวอร์ชัน20 อันนี้ก็จะมีเรื่องของการสร้าง library นั้น library ก็จะมีความที่เปลี่ยนหน้าไปเลย ในเรื่องของการสร้างแล้วก็เลือกจัดเก็บ ส่วนการตั้งค่าที่เรียกว่า layout ตอนนี้หน้าจอปรับเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูปรับเปลี่ยนยังไง ส่วน 20 ตอนนี้จะมีปัญหาเรื่องการแสดงผลภาษาไทยอยู่นะครับ แต่ใช้งานได้ แต่เวลาแก้ไขจะแก้ไขลำบาก ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าคำว่าฟอนต์รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่เนี่ย มันตัดฟังก์ชันที่ใช้กับภาษาไทยออกไป เดี๋ยวรอมัน release ก็คือปล่อยเวอร์ชันย่อยออกมา อันนี้เรื่องของการสร้างคลัง ดังนั้นมีโปรแกรมแต่ไม่มี library ทำงานไม่ได้ ก็ต้องสร้าง library ก่อน เปิด library ก่อนถึงจะทำงานได้